หมูสับหมูสับหมูสับ สบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศมื้อนี้น้องโตเกียวกับสิพามา เลาะไห่เลาะนาเนาะหลังจากที่เฮาได้หยอดเข่าไปพี่น้อง เข่าหยอดปีนี้ก็รู้สึกว่าเป็นแถวงามคักเนาะบ่คือปีที่แล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าติดอยู่อย่างเดียวพี่น้องเอ้ยฝนบ่ตกเนาะบ้านน้องโตเกียวนะฝนบ่ค่อยตก เมื่อคืนนี่ก็ แบบลมแห้งแล้วก็ฟ้าร้องฟ้าดังนะพี่น้อง แต่ว่าคือสิตกแต่ว่าบ่ตกฝนเนาะมื้อเช้านี่ก็ มื้อเช้านี่ก็มืดครึ้มมืดครึ้มแต่ว่าบ่ตกคือเก่า <laughs> คือสิตกค่ะบ่ตกจักเทื่อก็เลยอัน ข้าวนาเฮาก็สิเป็นแบบนี้เลยพี่น้องนี่ ดินก็ห้าวๆเนี่ยโอ้ยถ้าฝนตกนี่งามเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวนาเฮานี่ เป็นร่องคักขนาด ไห่นี่แห้งเป็นอันนั้นคักพี่น้องนี่ เป็นหวีเป็นหวีเลยคักขนาดเนาะ มื้อนี้เฮากะสิมาแกะกล่องจากพี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเนาะกะสิมีป้าโจมเพิ่นมาห่วมเฟรมนำพี่น้องหลังจากที่เพิ่นบ่ได้เข้าคลิปนำเฮาดนแล้วเนาะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
ป้าโจมเพิ่นมาลีดนำพี่น้องมื้อนี้กะก็เลยถือโอกาสมาเข้าคลิปนำกันเลยเนาะ
ไปดี
พี่น้อง เอฟ ซี กะบ่เห็นหน้าเพิ่นดนแล้วหั้นนะ เพิ่นก็ถามหาได้แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยว่างเนาะช่วงนี้แหละเพิ่นว่างแน่
โดย
เพิ่นก็เลยมามาลิ้นนำแม่พี่น้อง
ไปหาเฮ็ดบ่ ไปหาเฮ็ดและช่วงนี้
เออ ไปอยู่ดอกไปหาเฮ็ดอ่ะ
ถ้าเฮ็ดเพาะออกเดี๋ยวสิไปหาไปหาเฮ็ดเพาะพี่น้องเอ้ย
ฝนตกแล้วเดี๋ยวนี้ฝนบ่ตก
โอ้ ยพี่น้องแดดส่องตอนนี้เมื่อกี้นี่พัดบดอยู่
ไป
ฝน
เนาะ
สิได้บ่แดด
ตกจะหาเฮ็ดเพาะ
แม่น
<laughs> แดดไปบ่ได้
มืดมาตึงตึงตึงเมื่อคืนนี่
ว้าพี่น้อง
ตอนที่แจ้ง
ปีนี้หาแดดแห้งเนาะ
ก็บ่มีผล
เนาะแม่เนาะปีนี้แดดแห้งเนาะ
เฮยไปเฮยไปเออเดิดแหงพลก็บ่ตกเลย
ฝนก็บ่ตกแดดก็แห้งช่วงนี้ค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็มีขี้เมฆดำอยู่แต่ว่าบ่ตกพี่น้อง
คือ ตกบ่อนอื่นพี่น้องมืดอยู่แต่ว่าตกบ่อนอื่นตกพู้นแถวสวนยางพู้นเนาะ บ่ตกแถวเฮาซ้ำ พอสิได้มาโหยข้าวก็บ่ได้ยินเสียงฝนคืนนี้พี่น้องพอแต่ยิบๆยิบๆอันนี้ก็เป็นกล่อง ของพี่ภูผาม่านเนาะพี่น้องที่เพิ่นฝากมาให้อันครอบครัวน้องโตเกียวก็บ่ฮู้ว่าสิมีของไผแน่เนาะในนี้ก็สิมาเปิดเบิ่งนำกันเลย
ไปละ
ว้าวพี่น้อง
โอ้ มีถุงข้างใน
เปิดออกมาก็สิมีนี่เลย
มาม่าบ่
ก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นหมี่ป้าเป็นตาแซ่บเลยนี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือ
อือตาแซ่บเลย อืมตาแซ่บเนาะ
หนุ่มน้อยกับโตเกียวมากินก๋วยเตี๋ยวเรือพี่น้องนี่ลองมาซีมเบิ่ง
ถุงใหญ่
เพิ่นขายอยู่
นี่
แต่สิแซ่บตอนนี้
ไทยน่ะ เนาะ
อือตาสิแซ่บเพิ่นว่ะ
ห่อละสามสิบห้าบาทพี่น้องขายอยู่ไทยอะแม่ โหมีสามห่อ
สามห่อร้อย น่าจะเป็นสามห่อร้อยแต่แซ่บสามห่อใหญ่
สิแซ่บเนาะ
ยังมีอีกพี่น้องเลย
ๆอิ่มเลยได้นี่กินคนเดียว
ปลาโทษพี่น้อง
อ่า แนวพัก
แนวพักเอาแม่
เด้อระวังเหี่ยระวังเหี่ย
เปิดเบิ่งแม่
อ่าสาวซุกสิเบิ่งเองพี่น้อง <laughs> เพราะว่าตอนนี้กำลังปลูกอยู่
มีข้างในมะแข้งแม่หรือว่าภาษาไทยอย่างก็มะเขือพวงอะนะ
เบิ่งก่อนว่ามีอย่างแน่
อืม
พี่น้องมะเขือพวงเนี่ยเอามาตำกระแซบ
ก็
ตำใช่มากอันนั้นไว้เนาะ
มีอยู่ต้นเฮาในคอกหมูฮะกะ
อืมกำลังเป็น
มีอยู่แต่ว่าอยากได้แบบ หลายๆต้นก็ดีได้เอามาลวกหนึ่งกิน
แม่ มีอันหยังเนี่ยปลูกได้หน้าฝนนี่เบิ่งเนาะเอาเสียลงไปปลูกเลย เอาแบ่งให้ประโจมมาปลูกนาง
อะไรเนี่ย บวบ
ไม่มักหูยาวเลย
บวบหอมพันลูกยาว
มักบวบ
เออ
อันนี้มักหู
ปาดหลายพี่น้อง
โมเมน
มันเป็นมะเขือ
มะเขือยาว
บวบเหลี่ยม
โอ้มะแตงอันนี้นี่
กระเจี๊ยบแดง
เมลอน แม่ว่าบักแตง
มักโม่นี่ ปลูกมะแตงมักโม่นั่นแหละเราดูนี่ค่ะ
เมลอนพี่น้อง
ปอเทือง
ให้ลูกน้องไทยไทยให้นาก่อน
เมลอน
จะน้อย
เอ้า อันปอเทืองนี่
อู้ บวบงู
คือดอกไม้ที่เราเคยลิ่นตอนยังน้อยที่ว่าเกิดนะ
อืมหลายแล้ว
หมักงูเงี้ยว
อ้าวเพิ่นสิปลูกไว้ให้หยังอันนี้
เอาแล้วแม่มาปลูกจีกเอา
ฮะ
มังงูแง้ว
กินซะบ่
ดับละบ่
ปอเทืองได้
อ่าแม่ดอกอันนี้ ดอกส้มจันทร์ ดอกคักแต่นี่มันมันเป็นดอกบานนะพี่น้อง
อ่าแม่สาลีนี่ยามผลนี่ไฟ
อืมปลูกสลี
ดอกมันดอกใหญ่
ได้ปลูก
พร้อม
ปลูกเลยบ่
ปลูกไถนานี่แหละไถนาลูกน้องไม่สิไถแล้วคุณจะปลูกให้นั่น
ปลูกใส่ไหนาเนาะน้องเนาะ
มันอื้อ
อืม
ไทยเลยก็ปลูกใส่เลยโอ้ยพี่น้องปลูกมังสาลีไว้กินก่อน
มากอันนั้น
ปาดหลายพี่น้องเลย
มักแตงมังโม่แล้วปลูกระดูนี่แหละ
ปอเทืองโอ้บ่เคยกินแม่
ตัวนี้นี่
มิ้น
ไถนาจะปลูก
มิ้นคือสารแหน่แต่
แม่
ฮะ
ซุกมีหลาย
จะเคยกินบ่ดอนี่
คือว่าฮะเห็นทางไปแก้แฮดบ่ดูอันนี้
โอ้หลายอย่าง
แล้วเหลืองนั่นหมด
เอื้อ
เดือนที่แปดสิบสองพอแล้ว
เขาปลูกค่ะ
ปลูกอันใด
คือ จะเขาเขาจะปลูกเฮ็ดอย่างเฮาก็บ่ฮู้คืออยู่นี่ค่ะ
เนาะมันสิเปื่อยเนาะยามฝนเนาะ ยามฝนมันเปื่อยเนาะ
ดอกเหลืองๆแม่ว่าว่าโอ้ยอยากได้
มีหลายขนาดเลยพี่น้องเลย
ป๊าด
เม็ดมันมาปลูกเด้แม่ว่า
พูดน้ำผลผลตกแล้วมันตาย
แตงโมดำบ่นี่เออแตงโมดำเอ้าสาวซุกสิเอาไปผังลงเลยเป็นได้นี่
ตกสี
ไปปลูก
ดอกหญ้าแมวแม่จะเคยเห็นบ่ดอกหญ้าแมวนี่
เออ
เมลอนอันนี้พี่น้องเมลอน
โอ้เป็นยาได้ดอกยาแมวพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเป็นยา
ยังเคยปลูก
ดีขลังเขาจะเอาอันนี้นะ
เออเขาก็เอาให้
ใช่ไหม
อืมยาแมวนี่
ได้มีดอกเพียงนี้จะเบิ่งไหมดอกอันนี้
จากเบิ่งมากมันใส่กระถางไว้นี่ นี่ในมันมี
อ่านี่ ผักตั้งโอพี่น้องเอามาไว้ใส่จุ่มนี่ปลูกไว้ใส่จุ่มใส่หยัง
ปลูก ปลูกจะขึ้นจะขึ้นบ่อยากงามผัก
พักอหย่างอันนี้นะ
อันนี้มิ้นท์
โอสกุปลูกปีกาย
มิ้นท์คล้ายๆสาระแหน่
สา สาระแหน่
เออ
ฝั่งไทยสิเอิ้นจะมิ้นมิ้นเนาะบางทีเนาะหรือว่าจังใดที่
แมน
เดือด
ว่าเฮ็ดใส่ยาสีฟันนะ
มีประโยชน์ได้แม่ผักอันนี้ค่ะ
เด้สาระแหน่เลยเด้
อืม
เดี๋ยวนี้แม่เอา
ผักสาระแหน่
มักแตงนี่
โอ้นี่นี่นี่ปลูกระดูนี่นะให้ลูกพอดีลูกน้องไถนากันเอาปลูกในหลุมมันเลย
อ๋อพี่น้องนี่ แตงไทย
แตงไทยนี่
ปลูกให้หนึ่งให้ใหญ่นี่เนาะ
ให้
แม่ปลูกปีที่แล้วนี่ค่ะเนาะแม่เนาะ
มาปลูกปลูกภาวนาเด้อ
เออ
ปลูกผสมประสาน
มัดมึงน้ำบวบมัด
อืม เขาปลูกเองนะพี่น้องมักแตงไทยนี่มันสิหอมหวานแม่ปลูกเนาะตอนนะ
เนาะ
อืม
แซ่บหน่วยใหญ่นะไหมเนาะสามปีพี่น้องไม่ว่าปลูกไว้
มะระขี้นก
หลายหน่วย
ของชอบนี่
หอมป้อม ระวังมันเหี่ยเด้อมันจีกแล้วเนี่ย นี่นี่มันจีกแล้วมันระวังมันเหี่ยเด้อ
เอาเจาะไปเขา
นะเหี่ยละค่ะประโจมเหี่ยลงสิ้นเลย
มาเก็บ
เลยได้หลายหลายพี่น้องแนวพักอ้าอันนี้ บีทรูทพี่น้องมีประโยชน์
เบิ่งฮะ
อ้าแม่เอามาปั่นกินว่าสิลองปลูกเบิ่งกับบีทรูทนี่พี่น้อง
อ๋อ ดอก
เราเคยเห็นจักเทื่อ
ทานตะวัน
เดี๋ยวนี้แม่มีประโยชน์
อ่
สวย
อืม
าพี่น้อง
สะลอไว
นี่เซตบาทนี่สาวซุกสิปลูกก่อน
อืมกินด้วยได้กินได้ได้ลูก
เอามาย่ำกินเอามา
คือสิขึ้นง่าย
มะเขือจุกสิแซ่บอยู่ของมัน
หนึ่ง
อืม
มันคือมะเขือครั้ง
มะเขือเขียว
ได้หลายขนาดเลยพี่น้องวันนี้
มะเขือครั้งมะเขือขาวๆแซ่บ
ป๊าดเลือกปลูกเลยพี่น้องเลย
เดี๋ยวสิแบ่งให้ป้าโจมเพิ่นเมื่อปลูกนำเนาะเพราะว่าได้หลายขนาดแบ่งกันปลูกพี่น้อง
ผัก
แม่เพิ่นบ่เคยเห็นหมากบีทรูทนี่
ตั้งฉ่ายพี่น้อง
เพิ่นกำลังเบิ่งพี่น้องกินดีมีประโยชน์เนาะเอามาปั่นกินแบบล้างสารพิษต้านมะเร็งแม่
ปลูกมันบ่เป็นยามมันปลูกได้
แม่นเลยวิทย์นาผลเนาะ
เอาแม่ระวังมันเหี่ยได้ใส่อันนี้ไว้
วิทย์นาผล
ยามนี้ปลูกบ่ได้
ยังอยู่พี่น้องในนี่สิมาเบิ่งอีก
เกี่ยวเข้าแล้วมันจะเฮ็ดสวนผักไป
กำลังมอง
เราก็ยังจะ
อ่า
ว่าเบิ่งเครื่องปลูกเอาเอาไว้ไปก่อนบ่
สเปรย์กำจัดยุงพี่น้อง
อ่าพอดีเลยค่ะ
ยามปลูกก็สิมาเอาดอก
ไม่ว่า
ยามผลนี่ยุงหลาย
หมดก็ได้บ่หมดก็ได้บ่ทั้งหมดทั้งงู
กำจัดยุงอย่างมีประสิทธิภาพและแมลงบินเล็ก
เออเออ
ๆสำหรับอันแมลงมีปีก <laughs> แมง
แมงสาบยุง
แมงสาบยุง
จะซิดยุงบะ
พี่น้อง
หมดบ่มีปีกบ่ได้
ยุง
สาวซุกอันอุกใจแมงสาบหลายหลาย
กลางคืนเด้อแมงสาบพี่น้องเราหากิน
พี่น้อง เอฟ ซีเห็นเพื่อสิตกใจอยู่
อ้า ถั่วเขาซ่องนี่แม่กับป้าโจมเพิ่นกินได้นี่พี่น้องมันบ่
เบิ่งค่ะ
คล้ายๆอันคล้ายๆ
หวาน
เออ
อัน โกแก่บอกคล้ายๆโกแก่
โอ
กินกิน้ขวากิน
<laughs> เปิดกินเลย
มีแขวย่ำบ่
เจ้าหน่อยจะคว้า
เปิดกินเลยเหรอ
เอาไว้อย่าไปจัง
อ่าอันนี้
อ้าขนมหลายแท้
อยากกินแล้วแล้ว
มาลูโจ
ขนมกับมาม่า
ไปสิให้
แม่
จะได้มิดเดี๋ยวลูกมันสิซิม
เป็นตาแซบอันนี้พี่น้อง
เออไม่คล้ายๆโกแก่หั่นเด้ว่าเจ้ามักย่ำกินนะ
เออ
แม่
เป็นเม็ดนะ
อันนี้ก็คือเดี๋ยวแต่ว่าเป็นรสอันรสเผ็ดๆรสกุ้งนี่ตัวนี้
โอ้ตาแซ่บได้รสนี่
เออตาแซบ
เออแบบคน
ป้าพี่น้องกล่องน้อยๆนี่หลายขนาดเลยอันนี้ยังมีหลายอย่างอีก
โอ้ตาแซ่บเนาะ
นี่โกแก่
ซีมมาหุ้ค่ะ ซีมมาก่อน
มีมีหลายรสเด้ตัวนี้กับโกแก่เนาะ
อืม
นี่ตัวนี้ก็เป็นอันโกแก่แบบรสดั้งเดิมตัวนี้แม่รส
ได้บ่
แซ่บตัวนี้ก็ได้
กะทินี่
นี่ตัวนี้นะเป็นตาแซ่บนะ
รสกะทิแล้วก็มีรสกุ้ง
รสกุ้งเผ็ดๆนี่
แล้วก็มีตัวนี้รสอย่าง
กระดูกมะพร้าว
อันนี้
รสมะพร้าว
รสเคลือบกะทิตัวนี้นะ
อืมแซ่บกว่าบ่อนที่ห่อห่อน้อยเห็นไหมห่อใหญ่มันแซ่
แซ่บ
กล่องน้อยอ่ะ
บกว่า
แซ่บแซ่บหมดเลยนี่จ้ะมีของมัน
อืม
ของไทยทั้งเบิด
อืม
อันนี้เป็นมาม่า
มันบ่มีของ
เกาหลีพี่น้องเป็นตาแซ่บอีกแล้วอันนี้
มีแต่ของแซ่บทั้งหมดว่างนี่
พี่น้องคนยำยาก
มีแต่ของแซ่บ
กินอยู่อันที่น้อบ่เฮาตัวนี้ได้
อืมบ่เอา
ตัวนี้นี่ยังบ่เคยกินจากเทื่อรสนี่
บ่เฮา ตัวนี้แซ่บ
แมน
ตัวนี้มันแซ่บกว่า
มาลูโจ้อ่ะฉัน
นะแม่วาก็ประจมการันตีแล้วพี่น้อง
แซ่บ
นี่มี่อันนี้คือสิเป็นตาแซ่บอยู่พี่น้องนี่สิลองไปต้มลองเบิ่งอันนี้ก็เป็น
ว่า
คล้ายๆหมี่หมี่เกาหลีบ่ที่ว่าเออคล้ายๆหมี่เกาหลีอย่างนี้แหละเนาะ
ตาแซ่บ ป้ายังมีอีกพี่น้องนี่อันนี้ก็เป็นหมี่เกาหลีอันคล้ายๆอันนั้นแม่
นั่นยังค่ะ
คล้ายๆอันแกงเขียวหวานนะพี่น้องนี่
อืม
จะแซ่บขนาดเลย
อ๋อมีหลายรสเนาะ
อืม
อันนี้นี่ จักรสเอียงพี่น้องเอ้ยเป็นภาษาจีน น้ำแดงๆเป็นตาแซ่บเนาะ
นี่แม่ นี่
คล้ายๆเสฉวนนี่แหละ
พี่น้องจะแซ่บรสนี่ คือกันเลยนี่
ห่อใหญ่กินบ่อยากเบิดได้ใส่ถุงห่อนี่พี่น้องห่อใหญ่แฮง
น้องโตเกียวมักต้มมาม่าใส่ผักพี่น้องจังแซ่บ
หั่น เพิ่นบอกว่า ควรแบ่ง กินสองครั้งห่อเดียวเนี่ยแบ่งกันต้มสองเทื่อ
อืม แม่นคันเฮานี่
ห่อใหญ่
ได้อยู่แบ่งกินสองเถื่อคันสำหรับคนกินหลายคือบ่อ้ายนี่ห่อเดียวเถื่อเดียวพี่น้อง
เนาะ คันเฮาหิวข้าวแห้งๆก็ห่อเดียว
หลายนะพวก
หลายไหมเนาะ
ป้าพี่น้องยังมีอีกนี่
อืม
ได้สามห่อพอดีแบ่งกันกินเลย
แม่อยากลองซิมตัวนี้
จ้างมันถึกใจตัวเกี่ยวแล้วเนาะ
นี่ <laughs> ยามหน้านี่กินแต่มาม่าพี่น้องเพราะว่าขึ้นมาแต่หน้าน่ะ
เรียกเป็นห้องได้เลย
แบบคันกินแนวสดน้ำแกงหน่อไม้แกงเฮ็ดนี่ได้อยู่คันกินแนวแห้งๆนี่บ่ได้เวลาเฮ็ดเวียกไปเมื่อยมาเนาะต้มมาม่าสดน้ำนี่ก็โอ้สุดยอด
แม้ว่ามันรวดเร็วทันใจเด้
ผักบงก็เก็บเอาในหนอง
โอ้ย ก็ของแซ่บๆเนาะอาจารย์เอ้ยว่ะ
อืม มาขอชิมตัวนี้ก่อน
อยากก็นอนรับคักแน่เลย
ว้าวพี่น้อง
อืมหอม
ได้กินของแซ่บมานอนรับจ้ะ
อันนี้มีแต่เซฟ
คุกกี้บอกคล้ายๆคุกกี้
ประโจม แม่
ยังนะไม่อย่างรู้
แต่เซฟแท้
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
ขนมคุกกี้คล้ายๆคุกกี้เพิ่นเฮ็ดเอาอะนะ
คุกกี้ช็อกโกแลตบอก
อืมเป็นแซ่บเนาะบ่เคยกินกินจักเทื่อ
อืม
เพิ่นใส่เม็ดลูกเกดบ่จ๊ะค่ะ
อืมอืม
อืม
แกะเบิ่งดูค่ะแม่แกะเบิ่งข้างในค่ะ
อืม
ให้ไปว่าแกะ
เจ้าแกะเบิ่งมันจะไม่แกะบ่เป็น
แกะเบิ่งกันซองข้างในก่อนพี่น้อง
แซ่บพี่น้อง
มันเองหิวมาแล้วกินกับข้าวแล้ว
อืมเหมือนกินกับข้าวมันแซ่บ
ประโจมกินกับข้าวเพราะว่ามันเป็นรสรสกะทิรสบักพร้าวนะพี่น้องกินกับข้าวก็ได้ผู้เฒ่า
ได้ กับข้าวก็ได้เลยหิว
ว้าวนี่พี่น้อง
อืม อืม หลายฮะ
นี่
ต่อแซ่บเนาะ
แม่
อืม อืมจะจะแซ่บได้ดิ
อืมคืออยากหมุนเนาะ
ยุบมันติ่งมา
อืม
มาไก่อยู่พี่น้อง
อะไรอืมอืม
มาไก่ ถึกโตแซ่บแต่แซ่บให้ได้พี่น้อง
ไปอยู่เมืองนอก
รสช็อกโกแลต
คุกกี้เนี่ย
ควรเลย
and ซอสคาราเมล chip cookie
ไปกรุงเทพกรุงเทพควรแล้วเดี๋ยวกิน
อืม
คุกกี้พี่น้อง
ได้กินของแซ่บ
อืมโชว์ใช้
คือจิหวานมัน ไม่หวานกับป้าจมกินบ่ได้แล้วตัวนี้
อืมหวาน
หวาน
หวาน
ทดตัวนึงกินได้แต่ตัวนี้
พี่น้องป้าโจมก็เป็นเบาหวานคือกันนะ เป็นเบาหวานคือกันกับแม่เพิ่น
ไปอยู่เมืองนอกได้กินของแซ่บ
แต่สิแบ่งตัวมันบ่หวานและปันเพิ่น
วัด
อืมขนมถั่ว
นี่แม่ฮีทไว้แม่ฮีทได้บ่นี่
นั่นแหละอีหมอนว่าใช่ไง
ไม่จิ
โอ้ยแม่
อืมแม่จีกเทิงโพด
ไปเจ้าจู่อยากไปกรุงเทพไป
แม่จิกลุ่มโพดนี่จะต้องจิกเทิงนี่นี่มัน
อืม
เออ
จังฮีทได้นี่
เออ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 
แม่เพิ่นจีกบ่
แม่ว่าจิก
โอ้ยมันบ่จักกันแล้ว
เป็น อืม <laughs> เรื่องของเฮาเลยแม่
คนเฒ่าแล้วบ่จักหน้าจักหลังล่ะ
เออ
จีกทั้งเทิงเดี๋ยวมันมีบ่อนหอยจีกอ่าพี่น้องถุง
อืม
พี่น้อง
ยังเนี่ย
ไฮไลท์ของ <laughs> กล่องนี้ก็คือนี่เลยเนาะ
เอาออกมาคือกล่องกล่อง อืมมีถุงผ้าอีกไหม
สิมาแกะอันนี้เลย ผู้ดีใส่มาม่านี่เลยนี่
อืมเก็บใส่เลย
อืมใส่เครื่องไว้
อืม
สิมาเปิดได้พี่น้องนี่นี่อดใจบ่ไหวแล้ว
ป้าพี่น้องคักขนาด
ก็สองชั้นผมว่านี่บ่เนาะ
หลายอย่าง อะไรเอ่ย
เพิ่นพับลง
ลุ้นๆพี่น้อง
อืม ของมักน้องน้อย
หึ
น้องโตเกียวนำ สาวซุกพร้อมพี่น้องว้ายสีชมพู
อ้า พี่น้อง
ปลาเสืองามเลย
ต้องเป็นของสาวซุกสีชมพูนี่
แม่นบอก ว้าวมามา
อ่านี่
เออ
สีนี้ต้องเป็นของน้องโตเกียวบ่จัก
อันนี้ว่าแล้ว น้องน้อยสีอย่างเนาะ
อ่านี่นี่น้องน้อยนะสีนี้
อ้าว อ้าวเพิ่นเลือกสีคือเข้ากับคนให้น้องน้อยมากแน่สีนะ
อืม
นี่
กัน
บอกอายกับสีนี้นี่พี่
อืม
อ้าว
น้อง
คือก็หา
บ่ อ้าสีบัวมีสองโตผู้
นี่ สีชมพู
บัวทอง
อ้า
จาก
มีหลายโตแท้
นี่ของสาวซุกของเบาอาเออ
ไซส์ S
ของสาวซุก
อ้า พี่น้อง
น้องน้อยน้องโตเกียว
แม่งามได้นี่
เออมีลงได้ดีกัน
อ่าสีที่มักเลย
อันนี้น้องโตเกียวอันนี้ เบอร์เอ็ม
สีของน้องอะไรค่ะ
อ่าพี่น้องมีอันแบบ
สีชมพู
ตาทุ่งไทยขนาดไทย
มันคือ
งาม
แลนด์
กัน
เบิดเนาะเครื่องนั่นนี่
เพิ่นว่า แล้วก็ YouTube ว่ะ
ลายใจเลยตัว
คือกัน
เนาะ
เองก็ได้
สีชมพูตัวนี้ไม่ให้น้องน้อยบ่สาวซุกกับสลับเดี๋ยวเนาะ
จะเฮ็ดเฮ็ดเครื่องมา
เบอร์ยังอ่ะ
เบอร์ เอ็ม เบอร์ เอ็ม พอดีใส่พี่น้อง
เบอร์ M
ชุกเขาจะเอาสีเดียวหรือเปลี่ยนเดียว
อืมสลับเดียว
น้องน้อยจะเอาเบอร์ M หรือเบอร์ S เบอร์ M
มันเบอร์ เอ็ม เบอร์สอง
กับ บ่ได้ S ได้นี่ S ตัวนี้
เออเบอร์ เอส ให้สาวซุก
อืมสาวซุกตรงเบอร์ S พี่น้องงามสีมากขนาดเลยนี่เอาประจบลองใส่แล้วใส่ได้บ่ มันน้อย
เชื่อ เชื่อเล็กน้อย
เบิ่ง
<laughs>
จักลงไปก่อน
เดี๋ยวลองดึงดู
ว่าพี่น้องพอดีใส่ได้เบอร์ เอส นี่ก็บ่ได้น้อยแห้งนี่
เบอร์เพียงอันนี้เบอร์ M บ่
งามเลยไหมเนาะ
อืม
น้องโตเกียวกับอันน้องน้อยมักใส่สุดกีฬาพี่น้องเอ๋ยเวลา
โอเค
อืม
พอดีเลยค่อยกะว่า
เฮ็ดเวียกหันเวียกนี่ค่ะนะ
พี่น้องพอดีเลยแบบ บางเทื่อเฮาก็ใส่แบบผูกกับลองลองเบิ่งสีนี่ก็ สีเทาน้ำประโจม
โอ้ YouTube
นี่
Thailand ว่าซานพี่น้องตัวน่ะ
แม่นมีทุกโต
แม่นบ่ตัวนี้ก็โอ้ตัวนี้ก็มี
แม่นบ่
น้องโตเกียวเอาสีฟ้านี่นะพี่น้องนี่สีน้ำเงินนี่
เออสีฟ้า ฟ้าก็งามพี่น้อง
เอาตัวนี้แล้วกันมันคือกัดเลย
ฟ้าก็งามบัวก็งาม
ตัวดีงามกว่ามึง
เออตัวนี้งามกว่าหมู่เพิ่นว่า
นี่พี่น้อง
เบอร์ S เนาะส่วนหลายเนาะ
นี่ของน้องโตเกียวมักสีนี้พี่น้องสีนี่เบอร์
เบอร์ M บ่คะ
เอ็ม พอดีเลยเพราะว่าโตเกียวมักใส่ตัวใหญ่
เนาะเสื้อกีฬา
ดิน
ๆน้องน้อย
ตัวใหญ่เบอร์
น้องน้อยก็เอาตัวนี้โอ้พี่น้องใส่คู่กันกับน้องน้อยอีกแล้วนี่
S
เด้ง
ตัวนี้ เอาน้องน้อย
ยังบ่ทันบดเอาไว้
อ้าวขนมเหี่ยบาดเนี่ย
น้องน้อยนี่พี่น้องน้องโตเกียวได้สองตัว
ป้าพี่น้องงามถึกใจ
น้องน้อยได้สีชมพูกับสีนี้ <laughs> สาวสุก
อยู่ที่ เชื่อใจดี
ตัวนี้ละเอง
เอาตัวนี้ประโจมเบอร์
บ่ให้ได้อันนี้
M
พี่น้องสรุปแล้วน้องโตเกียวหันได้สีชมพูเนาะกับสีนี้ป้อมักสุดใจเลยนี่พี่น้อง
สีกลม
แม่นสีอันเพิ่นเอิ้นสีหยังก็สีน้ำเงินนี่
สีน้ำเงินเนาะแม่นแล้ว
น้องโตเกียวมักใส่ตัวใหญ่ๆเบอร์ M นี่พอดีเลย
พี่น้อง ป้าเพิ่นใส่นี่เบอร์ M เนาะเพิ่นใส่พอดีเฮาก็ให้เพิ่นเลยเนาะตัวนี้
เลือกชบแล้วก็นุ่งเลยแล้ว
แม่น <laughs> มีกา YouTube นำแล้วก็ไทยแลนด์พอพี่น้องคักขนาดเออตัวนี้มีบ่โอ้ตัวนี้ก็มีคือกันหากะเห็นไทยแลนด์กับ
แม่น เบอร์ M
YouTube นี่พี่น้อง
มีทุกโตเลย
นี่
พี่น้องน้องน้อยเพิ่นนะเอาตัวเดียวเนาะเพราะว่าเหลือเบอร์ M สีฟ้าตัวเดียวเนาะตัวสีเทานี่ก็สีเบอร์ S อีกน้องน้อยบ่มักใส่เบอร์ S สาวซุกก็เลยได้สองตัวเบอร์ S ตัวเกียวได้เบอร์หยัง
ได้สีชมพูเบอร์ S
ตัวเกียวชมพูเบอร์ M กับอันอันนั้นเบอร์ M
อันนี้เบอร์ M
เบอร์ S แล้วให้สาวซุกพี่น้อง <laughs> ตัวเกียวน้องน้อยเพิ่นมักใส่เสื้อใหญ่
แม่น เวลาใส่เสื้อใหญ่มันคือบ่จ่อยพี่น้องเพราะว่าเฮาแบบเฮาสูงนำหั้นนะเฮาสูงแล้วเฮาผอม
เนาะ
ใส่ตัวใหญ่มันจังคือ
นี่สาวซุกได้สีนี่พี่น้องยังบ่ได้มีจักเทื่อได้นี่
บ่ได้เลือกมาเชื่อ
เสื้อกีฬาสีบัวสีอันนี้
บ่ได้ว่าของที่น้อยของผู้ใหญ่มันพอดีตัวได้ใส่รถ
งามเนาะงามเนาะแพรดีงาม
ใส่แล้วบ่ถอดเลยนะพี่น้อง
เบาเนาะเบาสบาย
เออ
แม่เพิ่นบ่ได้กล้าใส่ได้เสื้อแบบนี้แม่ฮะ
ก็เบิ่ง
แม่
อายละอายเป็น
แม่บ่เคยใส่แบบนี้
จะเบิ่งก็เบิ่งมาคือกันในเสื้อนี่นะ
ไม่ว่า ไม่ว่าแต่เกิดมาบ่เคยใส่เสื้อกีฬาแบบนี้จักเทื่อ
ถูกใจก็แล้วก็ได้นุ่งเอาล่ะ
บ่บ่ค่ายบ่ใส่
บ่ใส่
แล้วสีบัวเนี่ยมันมีอยู่ในเหือก็
มักใส่มักกะแล่งมานั้นพี่น้องมันเย็นสบายน่าสาวซุกพอใจเลยได้สีชมพูบ่คิดว่าสิได้สีตัวเองมัก
ให้แม่ตัวละสีนี่
แม่
อืม
เราบ่ใส่เราบ่มักใส่
บ่มักใส่
อืมสิใส่
มันฮ้อน เฮานี่มักใส่พี่น้องนี่พอใจเลยได้
ใส่เบิด บ่ได้เลือกนะ
จั่งใดก็ต้องอันขอขอบบุญขอบคุณพี่ภูผาม่านหลาย
สองตัวแล้ว
ๆ เด้อพี่น้องที่ฝากอันสุดกีฬากับ
จ้าสบายด
มาม่าขนีมมาให้เนาะก็รู้สึกดีใจหลายเนาะก็ขอให้เพิ่นและครอบครัวของเพิ่นจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อขอให้เพิ่นร่ำรวยเงินทองยิ่งๆขึ้นไปเด้อ
สาวซุกกาขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อมื้อนี้ได้เสื้อถึกใจแฮงพี่น้องขอให้เพิ่นจงโชคหมานร่ำรวยร่ำรวยขึ้นกว่าเก่าเด้อที่ฝากของกินและก็เสื้อผ้างามๆมาให้พี่น้อง
แม่ก็ขอขอบคุณมากๆเด้อให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อภาคเครื่องให้น้องโตเกียวน้องซุกน้องน้องเด้
สบายดี
อ
ได้ดูเสื้องามละบาดนี่
ให้รวยๆกว่าเก่าเด้อเด้อลูกเด้อสาธุ
ขอบใจหลายๆเด้อว่าอยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวยเด้อตอนนี้ต่อไปเด้อให้มันให้ยืนจ้า
เฮาก็สิแบ่งให้ป้าเพิ่นเอาเมื่อซิมเจ้าเจ้าก็มักกินบ่ต้มหมี่ป้าโจมมักบ่
ให้ละ ให้ละห่อหนึ่ง
ต้มหมี่เนาะ
เอาเอาให้ก็เอาบ่ให้ก็
ห่อหนึ่งกับขนมนี่แน่
ให้แม่เพิ่นเมื่อซิม
อย่า
อืม
ให้ป้าโจมเพิ่นมาซิมขนมอันนี้ก็สิแบ่งอัน
สิแบ่งอยู่
เอา เอาแต่ผู้ที่เอาให้ดอก
โหลใส่ถุงน้อยให้เพิ่น
ให้ก็เอาบ่ให้ก็อย่าบ่ได้เครียดบ่ได้เสียจิตเสียใจลูกหลานไม่เอาก็ได้กินน้ำอยู่บ่ตีเขาดอก
ติแต่บ่มาแบ่งให้กินตลอดแนวกินหันทอด
เออ
เพิ่นบ่ค่อยมา
แต่เจ้าบ่สู้มา
ก็แนวใดแนว
พี่น้อง
เลย
ใดละปั่นโลด
บางเทื่อไปหาเพิ่นอยู่เรือนนี่เอาไปหาฮอดอยู่เรือน
บ่ได้
บ่พอ
บ่เห็นได้
ลืมน้อง
เพิ่น
บ่เห็นเพิ่นอีก
สาวดอก มีหยังก็พากันกินเขาเกิดมาซะที่ชีวิตเขาจะมาคิดจับใด
แม่น
อ่า
แม่นล่ะ
บางคนก็บ่ได้อยู่
ตายไปแล้วก็แล้วบ่ได้กินยา
อยู่บ่ได้ฮอดร้อยปีพี่น้องเอ้ยเนาะ
มีและกินเลย
แม่น
มีหยังกับปั่นกันกิน บ่ได้ขี้ที่เดียว
แม่น บางเทื่อเราก็ไปหาเพิ่นตลอดตลอดพี่น้องแต่ว่าบ่สู้พ้อเพิ่นเนาะบัดพ้อก็พ้อ
พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง เว้าหลายย้ายห่างมื้อนี้เด้อ บ๊ายบายสบายด
สวัสด
สบายดี
ี
ี
บ๊ายบาย